ปลอดภัย
ก่อนจะทำลายทุ่นระเบิดทิ้งให้สิ้นซากนะคะ พี่ๆเขาจะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เช่นพวกสายไฟในการจุดชนวนระเบิด และพวกสารเคมีซึ่งจะทำหน้าที่เป็นดินนำระเบิด ให้บรรดาวัตถุระเบิดและทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเหล่านี้ถูกทำลายไป และเมื่อทุกอย่างพร้อมก็ถึงเวลาสำคัญแล้วล่ะค่ะ
พอเตรียมอุปกรณ์ในการทำลายระเบิดพร้อมแล้วนะคะ พี่ๆเขาก็จะขนลูกระเบิดค่ะ จากกระบะทรายในรถลงไปในหลุม ซึ่งสูงประมาณเกือบท่วมศีรษะของพี่เขาเลย
น้องต้องออกไปข้างนอกแล้ว
เหรอคะ
ครับ
ต้องคือตอนนี้พี่จะจุดแล้วใช่ไหม
อ่า อ่าพี่พี่จะทำลายแล้ว
อ๋อต้องต้องออกไปไกลขนาดไหนคะ
ก็นู่นเลยครับ บริเวณเอ่อที่ตำบลจุดระเบิดนู่นนะครับ
ตำบลจุดระเบิดสักสักประมาณไหนได้คะประมาณรถรถขุดเหรอคะ
ครับ อ่าแนวแนวรถนู่นนะครับ ครับ หลังรถต้องต้องหลบในที่กำบังด้วยนะครับ
อ๋อ
อย่าอย่าไปยืนดู
ต้อง ค่ะหลบที่ถ้าถ้าไม่หลบนี่จะเป็นอะไรจะจะมีอันตรายอะไรไหม
ครับครับ อาจจะมีอ่าอาจจะมีสะเก็ดดินขึ้นไปอาเศษดินอาจจะขึ้นไปข้างบน
อ่า
แล้วตกลงมาได้
ค่ะ อ๋อตกมาใส่ได้ได้ค่ะพี่
อ่าใช่ใช่ครับครับ
ยิยินดีค่ะพี่ยินดีไปไกลๆค่ะ
อ่าครับครับเชิญครับ
ค่ะ
ไปก็ได้
ไปก็ได้ค่ะ
ครับครับ อ่าโอเค
นี่ขนาดเราสองคนนะคะ อยู่ไกลมากกว่า สามร้อย เมตรค่ะ ยังได้ยินเสียงดังมาก แล้วก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนแรงอัดที่เกิดจากระเบิดชัดเจนทีเดียวค่ะ คิดดูสิคะว่าอานุภาพการทำลายล้างของวัตถุระเบิดที่หลงเหลือมาจากสงครามนั้นรุนแรงมากมายขนาดไหนค่ะ วัตถุระเบิดบางชิ้นพี่เขาบอกว่าทำให้พิการขาขาดหรือว่าเสียชีวิตได้เลย และบางชิ้นนั้นสามารถทำลายรถถังทั้งคันได้เลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งหากย้อนภาพกลับไปล่ะคะ หากไม่มีเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดเหล่านี้นะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่าไม่มีการทำลายล้างวัตถุระเบิดเหล่านี้ หรือแม้กระทั่งหากวัตถุระเบิดเหล่านี้นะคะ ยังฝังอยู่ใต้พื้นผิวดินนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้คนชาวบ้านในชุมชนในจังหวัดสระแก้วนี้บ้างคะ
ตอนนี้ต่อกับน้องมานะคะ ก็เดินทางมาอยู่ที่หมู่บ้านเขาลูกช้างค่ะหนึ่งในหมู่บ้านตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเมื่อพอเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าชาวบ้านในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือคนเฒ่าคนแก่หลายคนนะคะ เคยเจออันตรายจากทุ่นระเบิดมาแล้วจนกระทั่งพิการขาด้วนก็มีค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่านะคะหมู่บ้านที่นี่นะคะก็น่าจะเป็นหมู่บ้านสีแดงค่ะที่เรียกว่าสิ่งแวดล้อมก็จะรายล้อมด้วยทุ่นระเบิดทั้งนั้นเลยนะคะเรียกว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายหรือว่าเสี่ยงพิการพอๆกันเลยละค่ะแล้วก็เราทั้งคู่เดินทางมาที่นี่นะคะเพื่อที่อยากจะรู้ค่ะว่าพวกชาวบ้านเหล่านี้นะคะเขาอยู่กันอย่างไรเขารู้สึกกันอย่างไรเขาอยากให้ทางการช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องทุ่นระเบิดกันอย่างไรค่ะ พี่คะหนูขอโทษนิดนึงนะคะขาพี่นี่ไปโดนอะไรมาคะ
จะไปเหยียบกับระเบิดมาค่ะ
แล้วมันเกิดได้ยังไงอะคะ
ก็ไปหาเก็บผักกันก็ ขาเดินกลับมาบ้านก็มาโดนมาเหยียบกับระเบิดค่ะ
ไปเก็บผักที่ไหนคะ
มันจะเป็นตรงนั้นแหละดินมันจะขาวที่ราบเลยนะ
เหมือนแบบโดยปกติก็มีคนเดินไปทำนู่นทำนี่ไปธุระไปดูผักเก็บผักอยู่แล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ จ้ะจ้ะ
แสดงว่าจุดที่พี่เรียมไปเหยียบระเบิดเนี่ยคือคือพื้นที่รอบๆหมู่บ้านที่เดินกันอยู่แล้วเหรอคะ
จ้ะค่ะ
แล้วพี่เรียมไม่ไม่คิดว่าแถวนั้นมันจะมีระเบิดเหรอคะ
ไม่คิดว่ามันจะมีนะคะ
ทำไมล่ะคะ
ก็ว่ามันทางมันเตียนแล้วว่ามันคงจะไม่มีนะมั้งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดินกันก็เขาก็เดินกันประจำเขาก็เดินเราก็เดินกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ก็เขาก็ไม่โดนพอเราไปเดินมั่งก็ไปโดนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะไปโดนกันเนาะวันนั้นก็ไปตั้งแต่เช้ามีเงินอยู่สี่สิบบาทวันนั้นทิ้งไว้ให้ลูกก็ไป
ค่ะอืมอืม
ลูกสี่คนที่อยู่บ้าน มีแต่ตัวเล็กๆบอกเดี๋ยวแม่ก็กลับแม่ไปไม่นานหรอกลูก
ค่ะ ค่ะ อืม
บ่ายโมงบ่ายสองแม่ก็กลับมาแล้วอย่างนี้
อืม
ก็พอไปก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกเลย
อืม
เขาส่งไปโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
เขาก็บอกขอตัดเสื้อผ้าได้ไหมบอกทำยังไงก็ทำไปเถอะหมอให้แต่ฉันรอดก็เลยบอกเขาอย่างเงี้ย
อืม
หมอเขาบอกฉันจะช่วยเต็มที่ละป้าเขาบอก
ค่ะ อืมอืม
เขาก็ช่วย
เมื่อชีวิตเสียไปเพราะระเบิดเนี่ยค่ะ ส่งผลกระทบกับชีวิตกับครอบครัวกับลูกยังไง
พูดก็พูดแต่เรื่องยากจนว่างั้นเถอะเนาะไอ้ข้าวจะกินก็ไม่มี
อืม อืม
ไอ้ลูกก็ร้องกินขนมขนมทุกวันนะลูกเด็กมันก็ไม่รู้เรื่องนะว่าแม่มันไป
ค่ะ
รวยหรือจนว่างั้นเถอะเนาะช่วงนั้นไม่มีเงินจริงๆเงินขาดกระเป๋า
อืม อืม
ทุกวันนี้ล่ะคะ พอเราต้องตัดขาค่ะ เราจะเดินเหินหรือว่าจะทำงานหรือว่าจะไปไหนมาไหนยังไงคะ
มันก็ไม่คล่องเหมือนสมัยเรามีขาอยู่ทั้งสองขาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เรียมเล่าว่านะคะ หลังจากเสียขาไปแล้วก็ต้องเดินทางไปทำขาเทียม ซึ่งในจังหวัดสระแก้วมีอยู่ด้วยกันสองที่ คือโรงพยาบาลอรัญญประเทศ และที่บ้านโคกสะแบงค่ะ หากคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะ กบนอกกะลาเคยนำเสนอการทำขาเทียมกันไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งขั้นตอนการทำไม่ง่ายไม่ยากค่ะ เพียงแต่ว่าต้องนำผู้พิการทางขามาวัดขนาดความยาวของขาเพื่อหล่อแบบ ซึ่งแบบนั้นจะมีหน้าตาเหมือนขาจริงๆอย่างที่เห็นแหละค่ะ จากนั้นก็ทำการหล่อขาเทียมขึ้นมาตามแบบนั่นแหละค่ะ แล้วก็ทดลองใส่เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อขาเทียมนั้นใส่แล้วจะสบาย แต่สิ่งที่แตกต่างไปจากการทำขาเทียมครั้งก่อนนะคะ ก็คือจะสังเกตเห็นว่าช่างที่นี่ใส่ขาเทียมกันทุกคนเลยล่ะค่ะ
พี่โดน ตัว ทุ่นระเบิดเนี่ยที่ไหนยังไงคะ
ว่าโดนที่ทำนาครับแต่ก่อนทำนา
ไปทำนาอืม
นาก็ติดติดคลองกัมพูชา
ค่ะ
ก็มีระเบิดหลง
อืม
ค่ะ
เหลืออยู่ก็ทำนาแล้วก็เดิน ตรวจดูนาก็เลยไปเหยียบกับระเบิดครับ
อืม ค่ะ ก็เลยกลายเป็นเป็นผู้พิการไปด้วย
ครับ
คิดยังไงคะถึงได้มาเป็นช่างแล้วก็มาทำขาเทียมให้กับผู้พิการที่โดนทุ่นระเบิดอะค่ะ
แต่ก่อน ครับแต่ก่อนผมก็ไปทำที่โรงพยาบาลมันไกลครับผม
อืม
ก็คิดอยากจะ
อืม
ค่ะ
ทำขาเทียมอยู่แล้วก็เลยพอดีมาทางมูลนิธิชาติไทยมาก็เลย
อืม อืม
ได้โอกาสก็เลยขอเข้าสมัครเข้าไป
ถ้าเผื่อขอได้ ขอได้ว่าอยากให้ทำอะไรกับระเบิดเนี่ยค่ะ อยากขออะไรคะ
ก็อยากให้เขามาเก็บกู้ให้หมด
อืม
ลูกหลานข้างหลังมันจะได้อยู่กันปลอดภัยว่างั้นเถอะนะ
อืม
อยากให้เก็บกู้ออกให้หมดเพราะไม่ไม่อยากให้อยู่ในประเทศไทยครับผม
อืม
เราออกจะออกไปทำมาหากินคือว่าแปลงนี้ยังไม่เสร็จ เราก็ทำไม่ได้เพราะระเบิดมันยังมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเอาไปหมด
บทเรียนชีวิตของเหยื่อระเบิดอย่างพี่เรียมนะคะ ยืนยันให้เราเห็นค่ะว่า พื้นที่แห่งนี้ยังจำเป็นต้องมีหน่วยเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิดต่อไป เพื่อทำหน้าที่กู้ชีวิตพิชิตระเบิด แม้ว่าภารกิจของพวกเขาจะต้องเสี่ยงตาย แล้วก็เผชิญกับปัญหาอุปสรรคและความเหนื่อยยากลำบากนานับประการก็ตามค่ะ
คงจะดีไม่น้อยนะคะ หากภาพของพี่เรียมจะเป็นอดีตที่จบลงไปตั้งนานแล้วค่ะ และคงจะดีไม่น้อยนะคะ หากภาพสุดท้ายจะจบลงอย่างสวยงามด้วยการที่เห็นวัตถุระเบิดถูกทำลายอย่างสิ้นซากค่ะ และคงจะดีที่สุดนะคะ หากพื้นที่บริเวณตะเข็บชายแดนของประเทศไทยนั้นปลอดจากวัตถุระเบิดทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าน่าจะส่งผลดีต่อเจ้าหน้าที่ที่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบรายวัน แล้วก็น่าส่งผลดีต่อคนในท้องที่เองนะคะ ที่จะมีอาชีพมีที่ทำมาหากินเพิ่มมากขึ้น มีพื้นที่เกษตรกรรมเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
และคงจะดีที่สุดนะคะ ต่อประเทศชาติค่ะ เพราะว่าน่าจะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศดีขึ้นไม่มากก็น้อยค่ะ เรากอบกู้ระเบิดออกไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ เห็นคนมาทำไร่ทำนาได้ปลูกมันสำปะหลังได้เรารู้สึกยังไง
อ๋อดีใจภูมิใจครับว่าได้มาช่วยเหลือโต๊ะตรงนี้ครับ ก็ภูมิใจครับ
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะปลูกปลูกมันสำปะหลังอ่ะ
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่า มันมีผลิตผลของคนไทยขึ้นมาแล้วพวกผมรู้สึกปลื้มใจและผม
สำหรับคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่นะครับเรื่องราวของทุ่นระเบิดก็อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่สำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาดูเหมือนว่าเรื่องของทุ่นระเบิดนั้นน่าจะเป็นปัญหาในอันดับต้นๆเลยนะครับเพราะไม่มีใครรู้ว่าวันใดนั้นจะได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดทำให้ตัวเองนั้นจะต้องสูญเสียทั้งอวัยวะและก็สูญเสียคนที่ตัวเองรักนะครับดูเหมือนว่าแม้ว่าสงครามนั้นจะผ่านไปหลายปีแล้วแต่ว่าผลพวงของสงครามก็ยังสืบเนื่องมาอย่างยาวนานนะครับและที่สำคัญก็อาจจะสร้างบาดแผลใน